ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ มีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาท ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
แต่มีรถคันเดียว
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนายต้นกล้าสุขุสุขคนครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับกับนายต้นกล้านำมาเบิ่งการผสมจริงนะครับการผสมจริงระหว่างพ่อพันธุ์เลือดร้อย
กราบสวัสดีเอฟซีแฟนคลับนายต้นกล้าสุผู้สุคนครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับแบรนด์
นะครับกับแม่ เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องครับ
อ่าจี เอฟ หนึ่งศูนย์สี่
เนี่ย
มิสเตอร์บานชื่นนะครับ
เป็นงัวในคอกผมเองนะครับ
เป็นวัวจากฟาร์ม
อยากผสมเพื่อจะเบิ่งผลงาน
โคราชนะครับพี่น้องครับ
นะครับของเจ้า
นำให้พี่น้องเกษตรกรทาง
จี เอฟ นะครับหนึ่งศูนย์สี่มิสเตอร์
อำเภอละหานทรายเราได้ อ่าใช้กันนะครับ เป็นของดี
ปานชื่นนะครับ
นะครับเป็นวัวพ่อพันธุ์เลือดร้อยเนี่ยนี่คือใบเพชรของเขานะครับ
เป็นลูกของทูบดอเก้าสามสามนะครับเป็นวัวสีแดงนะครับ
เนี่ย เป็นลูกของซูเปอร์ดอเก้าสามสามนะครับเนี่ย
เกิดจากแม่เอาโบดโบดชัดเจนแข้งขาใหญ่นะครับพันธุกรรมเขาดีนะครับ
เกิดจากแม่เท่าโบดครับพี่น้องครับเกิดจากแม่เท่าโบด
ก็เลยมาผสมกับแม่ เอฟหนึ่งนะครับหัวโล้นกำเนิดนะครับออกมาสิเป็นจังได
พอเป็นวัวแดงนะครับเป็นวัวนอกนะครับตัวนี้
นะครับนี่คือผลงานเขาลูกตัวแรกครับ
ลักษณะเขาดีครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่
ฮึบฮึบ
ใบหูโบดแข้งขาโบดไข่โบด
เอวไม่โดนนะครับ ได้ไปแล้วดอกหนึ่งนะครับแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายไว้นะครับพี่น้องครับ
นะครับ เนี่ยโบดครบเครื่องแต่นอกโบดนะครับ
เนี่ย นี่ลูกของเขานะครับลูกของเขาอายุสามเดือนนะครับลูกซูเปอร์เอ็ก
เป็นวัวโทนสีออกทาง แดงนะครับแดงโบดนะครับชัดเจน
นะครับเกิดจากแม่ซูเปอร์ เกิดจากพ่อซูเปอร์เอ็กนะครับแล้วก็แม่หัวโล้น
แต่ นะครับ
นะครับเมื่อสักครู่นะครับ
ฝั่งล่างๆเขาเนี่ยพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ทางสะดือเขาจะออกโทนสว่างนะครับ
พันธุกรรมดีนะครับ
เพราะว่าแม่เขาเป็นวัว
ค่อนข้างที่จะโซ่น้อยนึงครับแม่บอกเข้านะครับเพราะว่า
สายเทานะครับ เทาโบด เทาโบดดีจั่งใดครับพี่น้องครับ
ลูก
เทาโบดเก่งเรื่อง
กินนมอย่างคักเลย
กล้ามเนื้อนะครับ
นะครับลูกเป็นลูกตัวผู้นะครับ
แล้วก็โครงสร้างนะครับ
อ่าเขาน่าจะบ่เลิกบ่ให้แล้วนะครับมันได้แล้วเทื่อนึง
งัวแดงก็คุมเรื่องสีครับพี่น้องครับใบหูโบดชัดเจนเลยครับพี่น้องครับ
นะครับก็เลยอยาก
ใบหน้าโกอินเตอร์ครับวัวเป็นวัวหนุ่มนะครับอายุสิบเจ็ดเดือนนะครับ
ให้ชัวร์เขามามาเบิ่งอีกฝึก การ อ่าให้เป็นการฝึกไปในโตนะครับของหนุ่มน้อย
สิบเจ็ดเดือนนะครับ กำลัง หัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
จีเอฟหนึ่งศูนย์สี่
นะครับกำลังหัดผสมนะครับ
นะครับ
ที่จริงเขาผสมได้
มิสเตอร์บานชื่น
สองตัวแล้วนะครับ
กับผสมไว้
ตัวที่แรกก็เบิ้ลสามนะครับพี่น้องครับ
สามสี่ตัวแล้วครับ
เพื่อให้เกษตรกรได้มั่นใจนะครับ
รอเบิ่งว่าจะ ผลงานจะออกมาแบบใดนะครับพี่น้องก็ติดตาม
ตัวที่สองก็จัดให้สองดอกเลยครับพี่น้องครับ
นะครับให้กำลังใจ
เนี่ย
นะครับหนุ่มน้อย
รับใช้พี่น้องเกษตรกรเพียงพี่น้องโทรมา ศูนย์หกสี่
หน้าไม้นะครับพี่น้องครับ
สี่แปดหก
พี่น้องท่านใดต้องการผสมในอำเภอละหานทรายเฮาศูนย์หกสี่
เจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับ
สี่แปดหก
ศูนย์หกสี่
เจ็ดศูนย์หกหก
สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก
ครับพี่น้องครับ ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับ
ฝากไว้นำนะครับเป็นพระเอกหน้าใหม่ครับพี่น้องครับ หนุ่มพระเอกหน้าใหม่นะครับ กำลังหาประสบการณ์ครับ ในในคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เฮายังมีพ่อพันธุ์หลากหลายพ่อพันธุ์ครับมากกว่าสี่สิบ พ่อพันธุ์นะครับ
เขาอาจจะผสมไม่ได้นะครับเพราะว่า
อัปเดตเมื่อคืนนะครับห้า อ่า สี่สิบพ่อพันธุ์มากกว่าสี่สิบพ่อพันธุ์นะครับ
เขาผสมไปแล้วนะครับหนึ่งรอบ
เป็นพ่อพันธุ์
แล้วก็รอบที่สองเนี่ย
อ่าเลือดร้อย
เขาก็ได้ไปแล้วนะครับ
นะครับ สุดยอดพ่อพันธุ์ดังหลายๆตัวเลยนะครับ
แต่ว่าผมเอาคลิปมา
ไม่ว่าจะเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์เค
ตัดเสียงออกแล้วผมก็บรรยายใหม่นะครับ
เอฟสามหนึ่ง เค เอฟ หกแปด กัปตันอเมริกานะครับซุปเปอร์เอ็ก
เป็นวัวหนุ่มนะครับ หนุ่มน้อยนะครับ
อ่า
เป็นที่น่าจับตามองครับพี่น้องครับ
คองโก้นะครับ
พันธุกรรมเขาดีนะครับ เป็นวัวนอกซึ่งตอนนี้พ่อเขาได้ตายไปแล้วนะครับ
หลายตัวเลยครับพี่น้องครับ เพียงพี่น้อง ต้องการผสมนะครับ
งัวเท่าโบสพี่น้องก็น่าจะรู้นะครับเป็นวัวที่กล้ามเนื้อสุดยอดนะครับเนี่ย
เราก็ยังผสมให้พี่น้องเกษตรกร ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์หกสี่ สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับเนี่ยลูกไส้เข้ามาแล้วครับ
เป็นวัวเลือดร้อยนะครับลูกเกิดมาสามารถจดเอฟ หนึ่ง ได้นะครับพี่น้องครับ
ยอ
สร้างมูลค่าเพิ่มให้งัวพี่น้องเกษตรกร
นะครับ พอพันธุ์
ได้
มากมายกว่าสี่สิบ
ราคาที่สูง
พ่อพันธุ์นะครับ
นะครับ
ผสมเทียมนะครับหรือท่านใด
แล้วก็น่า เลี้ยงนะครับบ่เสียเวลา
อ่า
ตั้ง
งัวกำลังจะออกลูกนะครับ เราก็มีบริการช่วยคลอดนะครับ
ท้องนะครับเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับ
เพียงพี่น้องติดต่อเบอร์นี้เบอร์เดียวครับ
บางเทื่อ
ยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกร
พี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านไม่ชอบการผสมเทียมนะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ท่านใดต้องการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับสุดยอด
เราก็มีพ่อพันธุ์ตัวนี้มาเพื่อรองรับพี่น้องเกษตรกรที่ยังชื่นชอบในการผสมจริงนะครับ
ผลิตภัณฑ์ ด็อกเตอร์คาวครับพี่น้องครับเป็นผลิตภัณฑ์ ด็อกเตอร์คาว
แต่พี่น้องเกษตรกรท่านใดต้องการผสมเทียมนะครับ
นำมาเพื่อ
เราก็มีหลากหลายพ่อพันธุ์ครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ของดีนะครับราคาถูก
สุดยอดพ่อพันธุ์ดังๆหลากหลายพ่อพันธุ์เพียงพี่น้องโทรมาสอบถามได้นะครับ
นะครับมีบริการ
มีมากกว่า ยี่สิบ พ่อพันธุ์
<laughs> งัวตัวนี้ถ่ายคลิปยามใดบ่เคยได้จักเที่ยครับพี่น้องครับ
ยกตัวอย่างเช่นกัปตันอเมริกาตอนนี้ซึ่งมาแรงนะครับ แล้วก็เป็น Super X เค เอฟ หกแปดเคเอฟสามหนึ่งนะครับแล้วก็
พอดีเป็นงัวน้อยนะครับกำลังกำลัง หัดนะครับ บ่ทันเก่งนะครับแต่ได้ไปแล้วแหละ
อีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับเป็นวัวของ
นะครับ
คนบุรีรัมย์ด้วยกันก็คือ Giant ที เค
ผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับงัวพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เป็นงัวสาวกินแล้วก็เป็นสัตว์ไวนะครับเฮ็ดให้งัว
ศูนย์ สองสี่นะครับ Giant นะครับ ฝากฝังพี่น้องไว้นำครับ
อ่า ร่างกายสมบูรณ์นะครับ เป็นสาวไวเต็มวัยนะครับ
พี่น้องเกษตรกรต้องการผสมเทียมเนี่ยผมไปหลากหลายพื้นที่บ่ต้องย้านว่าไปบ่ถึงนะครับ
อ่า ถ้างัวท้องกินแล้วก็ มีสรรพคุณในเรื่องของการแท้งนะครับ
ไปหลากหลายพื้นที่เพียงพี่น้องโทรมาสอบถามว่าไปได้หรือไปไม่ได้นะครับ
หรืองัวออกลูกนะครับ ก็มีสรรพคุณในเรื่องของ
เอา มื้อนี้อำลาพาจากพี่จากน้องฝาก
อ่า เฮ็ดให้น้ำนมดี มดลูกเข้าอู่ไว แล้วก็เป็นสัตว์เร็วนะครับ งัวพ่อพันธุ์ลักษณะนี้นะครับ กินก็เฮ็ดให้น้ำเชื้อวิ่งดีนะครับ แล้วก็มีอาการ อ่า คึก แล้วก็แข็งแรงครับพี่น้องครับ ในการปีนตัวแม่นะครับ เนี่ย อ่า พี่น้องสนอกสนใจโทรมาสอบถาม ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก มื้อนี้อำลาพาจากพี่จากน้อง สวัสดีครับ